สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับรายการ CEO Talk และผมพงษ์พระสุอุณาพรหมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เรามีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งมาพูดคุยในรายการ กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้มีคำถามจากน้องสุภาพสตรีคนหนึ่งท่าทางจะอกหักนะครับเขาบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีการเปลี่ยนแปลงเขาได้ประโยคนี้มาจากหนังสือธรรมะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาตอนนี้กำลังผิดหวังหรือเฟลกับเรื่องของความรักรู้สึกเบื่อโลกไปหมดไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะทำอะไรอยากจะใช้ชีวิตหรืออยากจะทำงานเลยพอไปเอาหนังสือธรรมะมาอ่านปรากฏว่าในหนังสือก็เขียนว่าที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอและชีวิตที่ไม่พบกับปัญหาเนี่ยมันจะเป็นชีวิตที่เปราะบางตอนนี้มีอยู่นิดเดียวเขายังผ่านช่วงนี้ไปไม่ได้ทำยังไงเขาจะผ่านพ้นช่วงความรู้สึกแบบนี้ไปได้ให้มันเร็วๆครับคุณหมอ
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะคะ ถ้าจะเป็นคนโดยสมบูรณ์เนี่ยชีวิตน่ะต้องเจอความผิดหวัง เพราะว่าเมื่อผ่านความผิดหวังได้นั่นแหละ ความแข็งแกร่งจะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
เรื่องอกหักหรือผิดหวังในความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามแต่ละคนก็มักจะเจอกันมาบ้างไม่มากก็น้อยทั้งนั้นแหละนะคะแต่สิ่งที่คนที่ผ่านน้ำร้อนน้ำต้องเรียกว่าผ่านชีวิตมาก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มักจะพูดว่าเวลาเนี่ยจะเป็นตัวทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันหายดี เป็นตัวเยียวยา
ครับ
หัวใจเนี่ยได้ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องถามหาว่าเมื่อไหร่มันจะผ่านไปเร็วๆ
ครับ อืม
หมอก็อยากจะแนะนำว่าอย่าให้ตัวเองว่าง
ครับ
นะคะ หาอะไรทำ เพราะถ้าว่างเมื่อไหร่คิดเมื่อไหร่มันก็จะกลับไปเหมือนเข็มทิ่มแทงหัวใจเมื่อนั้น
ครับ
มันเป็นธรรมชาตินะคะ บอกว่าโอ้อย่าคิดมากมันพูดง่ายแต่มันทำไม่ได้แต่วิธีการเดียวก็คือว่าพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยมีอะไรทำเสมอ
<laughs> ใช่ ครับ
มีการพบปะเจอหน้าคนอื่นๆเสมอ มีงานต่างๆทำอยู่เสมอ ถ้าน้องเนี่ยกำลังทำงานใน Giffarine อยู่ ก็อยากให้น้องขยันมากขึ้นนะคะ
ครับ
ไปเจอผู้มุ่งหวังบ่อยขึ้น ไปเจอ downline บ่อยขึ้น เวลาที่ผ่านไปวันๆด้วยความเหน็ดเหนื่อยจะทำให้น้องเนี่ยค่อยๆลืมค่ะ
ครับ
นะคะ
มันเหมือนเราเองอาจจะต้องอยู่กับ ชอบใช้คำว่าอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่มันไม่หดหู่ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนเราพอเหมือนอกหักแล้วอยู่คนเดียวเนี่ยเขาบอกโลกมันยิ่งมืดหนักเข้าไปใหญ่นะ
แล้วดัน แล้วก็ยังไปเปิดเพลงเศร้าๆประเภทช้ำรักและยิ่งจะตายกันพอดีกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปเปิดเพลงที่ฟังแล้วมันเศร้าแล้วก็คิดไปคิดมาน้ำตาไหลรินอยู่ต่อไปมันก็คงทำให้เราดึงตัวเองจากห้วงของความทุกข์เนี่ยไม่ได้นะคะ
<laughs> ใช่ครับ ครับครับ ครับ
พยายามทำตรงข้ามค่ะ convert นะคะ เพื่อนๆไปกินข้าวกับเพื่อนๆนะคะทำตัวให้ร่าเริงไปดูหนังที่ตอนจบมันออกมาดีๆเป็นหนังที่ไม่เกี่ยวกับความรักเลยนะคะ
ครับ
ไปเที่ยวในสถานที่ที่แปลกๆแล้วก็ถ้าเผื่อทำงานใน Giffarine ก็พยายามลงภาคสนามให้มากๆคุยกับคนเรื่องอื่นๆให้มากๆให้เรื่องที่เราพูดคุยให้เรื่องที่เรากำลังมีสมาธิเนี่ยมันห่างไกลจากเรื่องที่เรากำลังจะคิดอยู่ค่ะ
ครับเหมือนกับบางคนเคยบอกว่ามีเรื่องให้ทำเนี่ยเยอะซะจนไม่มีเวลาจะมาคิดเรื่องที่ทำให้ตัวเองเศร้า
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางทีคนที่เศร้าอาจจะมีเวลาคิดเรื่องเศร้านานเกินไป
แล้วน้องจะรู้ว่าอีกสัก 2-3 ปีผ่านไปพอน้องย้อนกลับมาคิดเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้หนักหนาอย่างที่น้องคิดน้องผ่านมันมาแล้วล่ะเพียงแต่ว่าตอนที่มันยังไม่ผ่านนี่แหละเป็นตอนที่จะต้องดึงตัวเองอ่ะให้มันผ่านเร็วที่สุดมากกว่านะคะ
ครับ
ยิ้มแย้มกับโลกนะคะอยากจะบอกน้องว่าสิ่งดีๆรอเราอยู่อีกเยอะคนดีๆก็รอเราอยู่อีกเยอะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยพาตัวเองไปแสวงหาและพบได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
ครับ เกี่ยวกับเรื่องของความหวังมีส่วนในการช่วยให้เขาฉุดตัวเองขึ้นมาเร็วขึ้นไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ความหวังเรื่องธุรกิจมันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องความรักนะอาจารย์เอกนะคะแต่ว่าหมออยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าพูดแบบผู้ใหญ่พูดก็จะบอกว่าบางทีมันไม่ใช่คู่กันอะแล้วยังไงยังไงก็มีอันจะต้องอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะคิดซะว่าเรากับเขาเนี่ยเคยมีประสบการณ์ดีๆต่อกัน
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะแต่มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของชีวิต
อืม
และแล้วเนี่ยในอีกช่วงอื่นของชีวิตเราก็อาจจะมีประสบการณ์ดีๆกับคนใหม่ได้เช่นเดียวกัน
ครับวันนี้ท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่อกหักนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนได้รับคำแนะนำจากคำตอบเมื่อสักครู่นี้ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตให้เป็นปกติเนี่ยแปลว่าเราอาจจะมีเวลาจมอยู่กับไอ้ความคิดที่เป็นความเศร้ามากเกินไปหาอะไรทำหาโฟกัสใหม่นะฮะ
คนที่ไม่เคยอกหัก
ครับ
แต่เป็นคนหักอกคนอื่นเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ใช่มีความสุขนะอาจารย์เอก
ใช่ครับ
ก็มีทุกข์อ่ะเหมือนกันแหละ
<laughs> วันหนึ่งอาจจะหาใครไม่ได้เลยก็ได้
<laughs> เขาก็ต้องรู้สึกผิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอมาแล้วทั้งนั้นน่ะในชีวิตของหนุ่มสาวนะคะ
นะครับ ครับ ครับยังไงเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่ถามคำถามนี้มาด้วยนะครับพบกับคำถามและคำตอบดีๆได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับวันนี้ผมพร้อมทั้งคุณหมอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ